ก็ถกเถียงกันอยู่ว่าจะเรียกคุณยายหรือคุณป้า
หกสิบห้า เรียกอะไรดีคะคุณผู้ชม
หกสิบ คือเราเคยมีข่าวเรื่องตายายเก็บเห็ดจำได้ไหม
อ่า
ตอนนั้นอายุสี่สิบกว่าเองนะ
แล้วเรียกตายาย
เออมันตอนนั้นก็ยังหาสาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าเพราะคนแถวบ้านชาวบ้าน
เรียก
เรียกแบบนั้น
หรือแกอาจจะมีลูกมีหลานแล้วก็เลยเรียกตามหลาน
เออ ใช่
ตามลูกเนี่ย
เป็นพี่ก็ต้อง
อ่า
แต่ของ
เป็นตาแล้วนะ
อืม
อุ้ยไม่ถึงนะพี่
<chuckles>
หรือ
อุ๋ยเท่าไหร่เอง
หรืออาจจะมีตอนนั้นอาจจะมีอะไรนะอาจจะเป็นน้องๆนักข่าวอ่ารุ่นน้องๆเด็กๆ
อ่า รุ่นหลานๆ
รุ่นเด็กหน่อย
อ่าจบใหม่ไปทำข่าวอาจจะอย่างนี้หรือเปล่า
อะไรอย่างงี้
อย่างคุณแม่รถเมล์หกสิบนี่ก็เป็นคุณยายแล้วเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ามีหลานแล้ว
เขามีหลาน
อ่ะเงี้ยเรียกตามเรา
เรียกยายอ่ะ
เราก็เรียกพ่อกับแม่เราปู่ย่า
อ่า
ใช่ปู่ย่าตายายอ่า
ตายาย เรียกตามตามหลาน
แต่ถ้าวัดเอาอายุจริงๆเนี่ยหลายคนก็มองว่าโอ๊ยห้าหกสิบอ่ะยังไม่ถึงยายหรอกยายนะเอาไว้สักแบบเจ็ดแปดเก้าสิบนะเรียกยายหกสิบขอเป็นป้าก่อน
เออ อย่างนั้น อันนี้เรา
อืม สามสิบสี่สิบให้เป็นพี่
เอาเป็นว่าเคสเคสนี้เราเรียกตามอะไรตามข่าวกันแล้วกันเนาะ
โอเคงั้นเรายังเป็นพี่นะ ตาม
ขออนุญาต
เรา
ข่าว
เรียกตามข่าว
เรียกตามข่าวกันแล้วกัน
อ่าขออนุญาตเรียกตามข่าว
นะผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบห้าปีนะฮะที่เป็นข่าวว่ายายตายแล้วฟื้นอ่ะ
อืม
ใส่โลงไปแล้วนะอ่าไปถึงวัดจะเผาแล้ว
ค่ะ
อยู่ๆแกเคาะโลง <laughs> แล้วก็ช่วยออกมานะครับนี่
อืม
โอ้โหทางวัดก็ถ่ายภาพเอาไว้ถ่ายคลิปเอาไว้แบบโอ้โห
เกือบเผาแล้วอ่ะ
ฮือฮากันมากอ่ะจะเผาอยู่แล้วนี่ถ้าแกไม่เคาะนี่เรียบร้อย
อ๋อ
นะฮะที่นี่คือวัดที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ วัดราชประคองธรรมนะครับ คือยายคนนี้แกเป็นคนพิษณุโลกนะฮะทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยอยู่ๆเนี่ยแกก็แบบนิ่งแบบหยุดหายใจไปเลยเหมือนกับนอนนิ่งเหมือนคนตายไปเลยน้องชายก็คิดว่าตายนะครับน้องชายก็ไปบอกผู้ใหญ่บ้านนะตัวเย็นไม่หายใจไปเจอเนี่ยคือแกไปนอนนิ่งหมดสติอยู่ในสวนมะพร้าวที่บ้านพิษณุโลกน้องชายก็เรียกผู้ใหญ่บ้านเลยมาถึงก็ไม่ได้ส่งไปโรงพยาบาลไม่ได้ตรวจร่างกายอะไร เขาก็เซ็นรับรองการเสียชีวิตให้เลย
อือหือ
ค่ะ
ทีเนี้ยที่บ้านเนี่ยก็เหมือนกับว่า ไม่มีไม่ได้ว่าจะฌาปนกิจหรือจัดงานศพอะไรที่บ้าน
อืม
ตั้งใจว่าจะเอาแกเนี่ยไปบริจาคร่างกาย
อ่า
ก็พาเข้ามากรุงเทพ
ค่ะ
เพื่อไปบริจาคร่างกายที่โรงพยาบาลจุฬา
อืม
แต่ทางโรงพยาบาลบอกไม่สามารถรับได้เพราะมันไม่มีเอกสารทางกฎหมาย
คือไม่มีเอกสารแบบใบมรณบัตรหรือว่าเอกสารบ่งชี้ว่าเสียชีวิตจากอะไรยังไงแบบไหน
อืม แล้วไม่รู้เจ้าตัวเขาเคยทำเรื่องอะไรไว้หรือเปล่านะแต่เอาเป็นว่ามันไม่มีเอกสารแบบอย่างแบบครบ
ใช่
ผลชันสูตร
ถ้วนอะ
เขาเลยบอกให้ไปแจ้งความก่อน
ด้วย
ญาติก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้เราไม่เอากลับบ้านพิษณุโลกแล้วเราไปหาวัดที่เขาจะจะฌาปนกิจให้ฟรีดีกว่าก็เลยมาที่วัดราชประคองธรรมที่นนทบุรีนะครับอ่าก็เนี่ยใส่โลงมาเลยนะฮะ
ค่ะ
พอมาถึงที่วัดเนี่ยความจริงจะฌาปนกิจอยู่แล้วนะฮะปรากฏว่าโอ้โหนี่ทางวัดบอกไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนเหลือเชื่อมาก
อืม
นะทำพิธีศพฌาปนกิจมาให้หลายพันศพแล้ว นะอยู่ๆเนี่ยมีเสียงเคาะโลงออกมา
เงี้ย
อย่างนี้เลย
เคาะอย่างเงี้ย
เขาก็รีบเปิดขึ้นมาดูพอเปิดโลงออกมาดูเนี่ยเอ้า ยังไม่ตายนะ
ค่ะ
ยังไม่ได้หยุดหายใจนะหัวใจก็ยังไม่ได้หยุดเต้น ก็เลยเรียกกู้ภัยมาเรียกแพทย์มาให้ช่วยตรวจสอบนะครับคือทางแพทย์เนี่ยตอนนี้มีผลออกมาแล้วนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำยี่สิบสามพฤศจิกายนนะฮะ
อืม
ปรากฏว่าแกยังไม่ได้ตายหัวใจก็ไม่ได้หยุดเต้นนะครับถามว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นแพทย์ตรวจสัญญาณชีพแล้วพบว่า
ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยอายุหกสิบห้านะฮะคุณยายเนี่ยมีภาวะน้ำตาลตก
อืม
อ๋อ
หรือเรียกว่าภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำก็ให้น้ำเกลือไปสองชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็พาไปพักฟื้นนะที่
ค่ะ
โรงพยาบาลนะครับเพื่อให้แพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ทางแพทย์บอกว่าภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ยหรือน้ำตาลตกเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เยอะในผู้สูงอายุ
อืม
เป็นอาการที่พบบ่อยแล้วก็อาจจะรุนแรงที่แบบ คือถ้ารุนแรงเนี่ยมันจะดูเหมือนแบบตายเลย
อืม
ดูเหมือนเสียชีวิตอ่ะ
คืออาจจะแบบหายใจแผ่วมากจน จนดูไม่ออก
แล้วชีพจรอ่อนสุด
อะไรอย่างงี้เออ
คือถ้าคนดูไม่ไม่เป็นก็คิดว่าตาย
ๆแต่เพราะถ้าเราจับไม่เป็นอย่างนี้ถูกไหม
คือเอางี้ถ้าไม่ใช่หมออะ
ใช่
คะ
ถ้าไม่ใช่หมอดูไม่รู้
แม้จริงๆในร่างกายจะยังไม่ตายแต่ว่าภาวะที่ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดต่ำกว่าปกติเนี่ยทำให้สมองทำงานผิดปกติ เพราะสมองต้องใช้น้ำตาลเป็นพลังงานตลอดเวลาเมื่อขาดน้ำตาลสมองก็ขาด
อืม
น้ำตาลอย่างเงี้ยนะฮะขาดเลือดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ร่างกายก็ตอบสนองช้าลง
อืม
จนบางครั้งเนี่ยร่างกายหยุดตอบสนองไปเลยก็มี
โห
อา ก็เหมือนกับนิ่งไปเลย
อ่าเหมือนกับคุณยายคนนี้ร่างกายเนี่ยหยุดตอบสนองไปเลย
มันไม่มีแรงอะไรแบบนั้นอะเนาะคะ
โอ้แต่โชคดีมากนะ
ที่ยังไม่เผาเนาะ โชคดีที่แกเคาะ เอาจริงๆ
เออแก
ถ้าแกไม่เคาะนะ ก็เข้าเตาเลยนะ
จังหวะอาจจะแบบ พอพอหยุดไปนานนิ่งไปนานอ่ะมันอาจจะมีร่างกายเออมันแบบจังหวะบูท
มันเหมือน เหมือนได้บูสต์พลัง อืมเหมือน เหมือนน่าจะอารมณ์คล้ายๆจำศีล
อืม
เซฟพลังงานไว้อะ
อืม
แล้วบูทได้ดีมากก่อนเข้าเตาเผา
เออ เขาบอกว่าสัปเหร่ออะค่ะ
อืม
จังหวะจะเคลื่อนลงอะ เหมือนได้ยินเสียงตอนแรกก็คิดไปเองหรือเปล่า แล้วได้ยินอีกก็เลย เอาวะ
อืม
เปิดดู
เปิดดู
อืม
ยายแกก็ยกมือขึ้นมา
โอ้โหช็อกเลยช็อกเลย
สัปเหร่อช็อกก่อน
จริง
ก่อน
มีเสียงใช่ไหม
มีเสียงน้อง
เสียงน้องชาย
มีเสียงใคร
ชาย
เนาะ
อ่าฟังหน่อย
วันเสาร์ห้าโมง ห้าโมงนี้แกก็ไปแล้ว
อืม
ห้าโมงแกก็ไปแล้วผมถึงต้องรีบทำแล้วเพราะมันติดเสาร์อาทิตย์ด้วย แล้ว แกบริจาคกับโรงพยาบาลจุฬาไปด้วย
อ๋อ
มันฉีดฟอร์มาลีนก็ไม่ได้
อืม
แล้วจะไปเอาตู้แช่ตู้อะไรที่ไหนแช่ใช่ไหม ผมก็ทำตามเจตนารมณ์ของเขา
อืมพอคุณยายฟื้นขึ้นมาเนี่ย
ก็แปลกใจครับ
แปลกใจนะ
แปลกใจครับ
อืมดีใจไหม
เพราะว่า เฉยๆครับ เพราะว่าผมผ่านอะไรมาเยอะ
อ๋อ
ผ่านอะไรมาเยอะๆก็เลยเฉยๆนิ่ง
อืมแต่นี่ก็ดีใจแต่ก็ก็แต่เฉยๆนะ
ๆเฉยๆครับ
อืม
แปลกใจ
อืม
คนเอ๊ะเรื่องนี้เยอะนะคะจริงๆแล้วอะพี่อุ๋ย
ฮะ
อืม
เวลาอ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมในโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ย
เออ ครับ
คนก็จะแบบทำไมรีบจังทำไมรู้สึกแบบดูเฉยๆจัง
อ๋อ
ฟื้นมาน่าจะดีใจนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
อ่าก็
เราก็ไม่รู้เนาะ
หลากหลายความคิดเห็น
เราก็ไม่รู้
เออไม่เพราะบางทีแบบ
น่ะเขาอาจจะมีเหตุของเขาอยู่เนาะ
อืม
เออ จริงนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปบอกเมียที่บ้าน
ว่า
อนาคตเป็นอะไรไปอย่าเพิ่งรีบ
อย่าอย่าเพิ่งรีบเผา พาแวะหาหมอก่อน
แต่จริงๆหลายคนก็จะบอกนะว่า
ลงเย็นก็อย่าเพิ่งเข้า
โห
ได้ไหม
อุ๋ยพี่อุ๋ยเขียน
พา
ได้ไหม
สั่งไว้ก่อนเลยไหม
แวะหาหมอก่อนอย่างนี้ใช่ไหมอื
อืม
มอ่ะ
นะ
รู้สึกไหมคะว่าตลอดทั้งปีเราใส่ใจเรื่องคนอื่น
ครับ